ดอกของแดงงามๆเลยจ้าสงสัยกำลังขึ้นใหม่
โอ้โห ออกจังสี่เลย
5 ดอก นี่ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
เรียงแถวกันไปเลยครับ
อุ้ยงามเนี่ยค่ะ
ดอกงามเลยครับ
ไปกินเลยเนาะอยากเสียไหวเชยชม
ดอกงามแห้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พอวายกับสาลัดนะครับวันนี้เราอยู่กันที่นาจะหลวยเนาะอยู่บนภูพานสูงนะครับ มาลุ้นว่าวันนี้สิมานบ่ไปกลับบ้านกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นภูครับ
เขาน้อย ดอกแรกเลยค่ะ งามเนาะ
แม่น เหมือนเห็ดเผิ่นต้องดำมันเฮา
อุ้ยแต่ดอกใหญ่เนี่ย
แม่น
งามแม่ค่ะ
ดอกนึงครับ มีแมงข้ามเสยครับปุ่น เห็ดเผิ่งเขาดงดอกนึงครับ
กำลังออกเนาะ
แม่น
คนหากันหลายหลายเนาะ
กำลังไงประมาณนี้ละดอกงามๆดอกแรกครับ
เวลาออกเป็นหมูก็จะหมูใหญ่ค่ะเขา
แม่น
ป้ามีผึ่งต้องแดงเลยก็ว่า
ขา แม่น
ทางเฮาก็เฮ็ดผึ่งต้องแดงเนาะดอกแดงๆ
แม่น แนมยากแฮงครับเพราะว่า <laughs> ดอกดำ
อยากซิมเบิ่งเนาะว่าท่านเคยกินน่ะ เจ้าเคยกินยัง ทางเฮาไงก็คนละสีกันเนาะ
โอ้ผลดีครับ
นี่
โอ้ดอกงามแฮง
กำลังออกใหม่จ้ะ
ครับ
กันแห้งกับเฮ็ดทางบ้านหนู นี่พี่ เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ออกเป็นหมู่
แม่น กำลังออกเป็นหมู่เลยเห็ดกอก
มันๆครับมาแบบบูป่าหูด้งครับ
ถามพี่น้องไปเรื่อยๆ ห้อยคนเก็บ
โอ้โหนี่ครับ ลักษณะดอกจะเป็นจังซี่ครับ เห็ดผึ้งเขาดง ดอกหนึงครับ
เอาหายากแฮงค่ะแล้วถ้าที่อยู่ติดกันไหนจะบ่เห็น
เบิ่งครับแต่ละดอกโอ้โห แนมยากแง่ง
ไม่ได้แนมง่ายเลยค่ะ
บ่แล้ว
บ่าวยงเก็บเห็ดผึ้งต้องดำแถวบ้านหลาย แล้วมีความสามารถเฉพาะตัว เฮ้ยมันใหญ่น้ำกลนบ่คือ
ปราบเซียนอีหลี
เห็นเอาเห็นเอาจ้ะ
ออกให้ต่อไม้ตัวนี้มาครับ
จักดอก โอ้
หลายดอกอยู่ หุ่นแล้วครับ
งามดีเด้อ ยังเอาอยู่ โอ้ย
ข้างทางเลยครับ บางดอกกับบงกือกินเนาะ
แม่นจ้ะ ไปสร้างมันแสบคัก
เสียงปวกเลยครับที่ดัง อันนี้เห็ดอีหยังเนาะ
อุ้ยเห็ดผึ้งเขากำ
เห็ดเพิ่งเขากำ
แม่นค่ะ
ครับ
งามเนาะกำลังออกมา
แม่นครับดอกงามๆเลย ได้ได้บ่
เก็บเห็ดหยังเนาะจ้ะ
เอ้า
ได้อยู่จ้ะ
หน้าคุ้นๆ
โอ้ยสวัสดีจ้า
อ๋อ สวัสดีครับนี่ครับ น้องมาจากน้อง
ชีวิตเห็ดจ้ะชีวิตเห็ด Channel
ชีวิตเห็ดเนาะ ครับครับ มาพอกันอยู่นี่นะครับอยู่ที่
จ้ะ
คือยังอยู่นี่
ภูพระลานสูงจ้ะ
ครับ
ทางนี้มาสิมาทางกกคู่
ครับ ครับช่องชีวิตเห็ดนะครับ
จ้ะ
ครับพ่อถ้าเป็นกลับมา จังใดก็ฝากติดตามน้องเพิ่นนำแน่เด้อครับเด้อ
จ้า
อยู่นี่เนาะ
จ้ะหนูอยู่อำเภอทุ่งศรีแต่ว่ามาหาเห็ดนาจะหลวยจ้ะ
ครับครับ
จ้ะ
นี่ครับมาพอกันในบังเอิญนะครับน้องมันก็หาคือกัน อ่ะ
มันมานจ้า
ครับ
อ๋อตัวนี้มันเป็น
เฮ็ดเพิ่งก่อกำ
ทางหุ่นของเกลือแล้ว
<laughs> น้องเพิ่นได้เก็บนะครับเนาะ ไปแบ่งกันเก็บกันครับสมซื่อชีวิตเฮ็ดอีหลีครับน้องโอ้มันๆน้องเฮ็ดเพิ่งนกยุ่งเนาะ
จ้ะ นกยูง
เฮ็ดรวมๆครับไปมันๆครับ
เฮ็ดผึ้ง
เฮ็ดเผิ่งอีหยัง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้เฮ็ดคือเฮ็ดเผิ่งบ้านเฮาเลย
โอ้เฮ็ดผึ้ง โอ้คล้ายๆเห็ดผึ้งเหลืองเนาะ
เฮ็ดเผิ่งต้องขาละไอ้เฮ็ดเผิ่ง ขาคนเฮาน่ะ คือกันคักเลยครับ
งามเนาะ
อันนี้เห็ดจงงูครับเป็นเห็ดประดับกินบ่ได้ เห็ดเผิ่งเหมือดแอครับ เหมือนเห็ดเผิ่งบ้านเฮาเลยบ่ต่างกัน ดอกนึงครับ
โอ้ยดอกงามเนาะ
ครับ
อุ้ยนี่ดี
แม่น
อุ้ยดอกแม่
คู่กันมันแนมยากแฮงแบบว่า
หักเนาะ
เนียนแฮงครับดำปีเลย แนมยากครับ
แดงแต่เก็บมาเพื่อนได้เก็บเลยเนาะ
ดอกตุ้มครับด้านหน้า
เห็นเหมือนออกเนาะ ออกหนึ่งเนาะ แดงจ้า
เห็ดปวกเดียวครับ
นี่กำลังขึ้นเลยเนี่ย ออกงามเนาะ มาเลยจ้า บ่ต่างจากเห็ดผึ้งขานกยูงเลยค่ะ
แม่น
มาอีกแล้วจ้า งามๆเลย สองดอกมันจะเนาะ นี่ เฮ็ดแบบนี้เป็นก็งามแฮง พี่น้องกันนะก็เฮ็ดผึ้งขา งามแฮงคักเลย
นี่คือเห็ดผึ้งเขาครับดอกงามๆเลย
โอ้ยดอกจ้ะ
ดอกใหญ่แห้ง
ดอกขาแม่ โอ้เบิ่ง
ท่านี้ดอกใหญ่กว่าทั้งผุนเนาะ
แสดงว่าออกก่อน
ดอกงามเลยครับ
มันเป็นตากินเลยเนาะอยากเสียไว้เชยชม
ดอกใหญ่ขาอันตันเลย
โอ้ยดอกเห็ดงามแฮง มาเก็บนำกันจ้า เขาว่าพี่น้องเฮ็ดผึ้งต้องแดง แต่คิดคือเขาบ่
เห็ดผึ่งอันนั้นบ่เห็ดผึ่ง อันนั้นบ่คือนะเห็ดผึ่งเขาบ้านเฮานะ สองดอกออกในเงาใหม่เลย ถือว่าเป็นเห็ดที่อยากที่เก็บแห้งนะครับ ดอกงามอีหลี
เป็นครั้งแรกบ่
เห็ดหาดดอกหนึ่งครับ
มีทุกเห็ดเลยจ้านี่เห็ดหาด
นี่คือบ้านเฮาเลย
เอาไปลวก จ้ำแจ่วแซ่บแซ่บ มันจะมีย่างออก
มองยากมาก เห็ดผึ่งแดงขาลายครับ ดอกหนึ่งครับ
งามดี
มันเหมือนกับเป็นการร่วมเห็ด ผึ่งขานกยุงเนาะ
แม่นจ้ะผสมเนาะ
ผสมกัน
มีขานกยูงแล้วก็เห็ดผึ้งรวมกัน ออกมาเป็นเห็ดตับเต่า
ต้นบกไงครับสูงประมาณ30 เมตรเลยครับเฉพาะลำต้นนะครับบางที สูงแห้ง
คนบ่มาพ้อเนาะ บ้านก็มีจุ่มก็มีค่ะกำลังออก จุ่มหนึ่ง จุ่มน้อยก็มี
เห็ดองนกเอาแต่ดอกใหญ่ๆครับงามๆป่ะ ครับ
เป็นไปอยู่
ดอกงามแห้ง แม่นมันถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราเก็บเลยก็ว่าได้
แม่นจ้ะเป็นครั้งแรกเลยล่ะกับเห็ดนี่คันมันก็ออกเฉพาะทางพี่ได
แม่นทั้งภูออกไปส่วนไปส่วนมันคือกันบ่ได้ออกทั่วไป ดอกงามๆครับ
สามดอกงามๆเลยจ้ะ
มันออกในอันนี้นี่
เครือ
เห็นเครือบ่นี่ เครือกล้วย
บ่ต้นกล้วย
แม่น เครือกล้วยครับ
งามแน่
มันๆตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นบากไงครับโอ้ยครับ มีแต่ต้นงามๆต้นไม้เพิ่น ผมละอ่อนซ้อนนำดี ละโงกขาวดอกนึงครับ
ดอกของแดงงามๆเลยจ้าสงสัยกำลังขึ้นใหม่
โอ้โหออกจั่งซี้เลย
ห้าดอก
งามอีหลีเนาะ
แม่นจ้ะ แดงจริงๆเลย
ออกอยู่ข้างทางเลยครับ
ไปแกงใส่กันคือสีแดงมองตองดีค่ะเลย ตัวเขากันจ้ะสองดอก หาหมูเบิ่ง มีหมูบ่
กำลังบานสนิทแกงแสบเพื่อนกันครับ
ปุ่นเนาะ
ละโงกขาวดอกนึงครับงามๆเลย
เป็นจุ่มนี่ส่ำใดวะ
ดอกใหญ่แล้ว ดอกนึงด้านหน้าครับเอาได้ปอเบิ้งเบิ้งล่ะ หรือว่ามันหลังมันนั่นนี่สิ
มันผูล่ะ
อ๋อผูเหรอเบ้าครับเอาไว้หันละ ไว้เป็นเสือครับ เห็ดผึ่งเขากำ
อุ้ยกำลังปูหมูตีมี กำลังแกงเลย ดอกนี้ งูขาวบ้านเหรอ จุ่มหน่อยนึง ที่ เนาะมาเตะเห็ดหลุม
ดอกงามๆ
ที่พึ่งเขากำทางนี้จะเป็นแบบนี้จ้ะทางเสาหลังก็สิเป็นสีม่วง เป็นขาลายจ้า จุ่มมัน จุ่มเห็ดเป็นดอกเห็ดหยังอู้เป็นดอกเห็ดเผิงหยัง ออกน้ำกัน
หลากหลายเห็ดให้เก็บมื้อนี้ม่วนๆนำกันครับ
โอ้ยค่ะงามแฮง
ดอกนึงอยู่ในใบตองครับ สั้น ดอกงามๆเลยครับ
นี่ เอาดอกนี้ก่อนนะ
เรียงแถวกันไปเลยครับ
อุ้ยงามแฮงค่ะ มากับคนหมานแต่ก็หมานเนาะ
ละโงกเหลืองครับตัวนี้ ละโงกแดง
ปูดอกหนึ่ง หลังจากซองมาด้น จ้ามีดอกหนึงมาเยอะ
ครับก็เห็นดอกนี้แหละครับสองดอก
ดอกสวยมากจ้าสองดอกด้วยกัน
โอ้เห็ดเผึ่งเตี้ยครับอันนั้นดอกนั้น บ่รอดแล้ว
สวยมากจ้าดอกนี้แม่ ดอกหนึง
ละโงกขาวดอกหนึ่ง
ล่างออกเลยล่ะนี่
ดอกงามพอแล้ว
ก็มาออกใหม่เนาะกำลัง
เขากำดอกหนึ่งครับ
สวยมากจ้ะ
ออกกันเรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ เห็ดผึ่งหวายดำ
เออเห็ดผึ้งหวาย ยังว่าแต่เห็ดผึ้งดำเลยนะ
ผสมผสานระหว่างเห็ดผึ่งหวายกับเห็ดผึ่งคาลายบ่ ดอกแปลกๆครับ
มีทุกรูปแบบเลยค่ะ คมบ่ ต้องไปลอง
ครับ ละโงกขาว แกงแซ่บๆ ดอกงามแม่งครับ
แม่น
ร่องรอยหมูป่าครับ ครับที่เห็นนี่บ่แม่นเห็ดละโงกขาวเด้ครับหรือว่าเห็ดละโงกเหลืองนี่คือไข่เห็ดละงากครับ อันตรายแฮงครับเวลามาเก็บอยู่โซนนี้ ถ้าเบิ่งบ่เป็นนี่กินหลอดใต้เลยครับ ดอกนึงครับ เห็ดละโงกเหลือง เห็ดผึ่งหวานครับเห็ดผึ่งเขากำ
แม่นค่ะ งามแฮง
โอ้แม่นเห็ดผึ่งเขา ดอกงามๆเลยครับ ผึ่งนกยูงครับดอกแรกงามๆเลยปลาเนี่ย
โอ้ย
งามครับ
โอ้ดอกแม่คันจุ่มสิส่ำใดบ่ยง
สุดยอดเลยครับแต่ละดอก เริ่มเทิมเลย
มันยังมีแต่ห่มนี่ล่ะ
มัน ครับ ดอกงามๆเลย
โอ้ดอกแม่
เต็มที่
โอ้แม่นต้องใส่นี่ล่ะ
โอ้โห
ใส่ที่ปรารถนา
เห็ดเผิ่งเขาดงไงครับ
โอ้ยเบิ่งค่ะขา
เต็มแม็กเลย
สุดยอด
ปาดดอกหลายๆนี่ก็ได้
บ่ขูดแน่ติมันแสบเลยนี่ นี่เฮาเอาจั่งซี้ออกเนาะ นี่ขูดนำ โอ้ยขางามบ่
ดอกงามมะลิครับ
แก่นดีค่ะ โอ้ สุดยอด ไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่านี่คือเห็ดผึ้งข้าวอันสวยงาม
เห็ดนี่ก็มักออกข้างทางอยู่เด้
นาจะรวยคุณทำให้ฉันทึ่งอึ้งเสียว
เห็ดสิ้นดอกแรกครับอยู่น่าจะรวย มันๆครับมันๆ ครับวันนี้ถือว่าโชคดีเป็นพิเศษนะครับเฮาได้เห็ดเต็มกระตานะครับเห็นบ่พี่น้องมีดอกงามๆนะครับ
และเห็ดที่บ่เคยได้เก็บเนาะค่ะเช่นเห็ดผึ้งแดง
ครับ ผึ่งแดงผึ่งเขาด้งดอกใหญ่ๆสิครับ รวมไปถึงเห็ด นกยุงเนาะกำลังออกนะครับ ก็ถือว่าหมานเติบอยู่มื้อนี้มื้อแรกอยู่ที่น่าจะรวยนะครับ มื้อนี้เราอยู่กันที่ภูพระลานสูงนะครับวันที่5 กรกฎาคม 2565ครับมันหมานอยู่นี่ครับผลงานนะครับ ขาดไปเลยมื้อนี้ถือว่าโชคดี ได้น้อง ฝนนะครับ จากช่องชีวิตเห็ดนะครับ Channel เพิ่นพานำทางนะเก็บเห็ดนำกันนะครับมื้อนี้ม่วนๆนะครับบรรยากาศก็น้องเราก็โอเคครับนิสัยดีผ่านครับก็แบ่งกันเก็บไปเรื่อยๆนะครับ
แบ่งกันเก็บแล้วก็ให้เอื้อยเก็บดูๆ
เนาะ ครับจะได้ก็ฝากเข้าไปติดตามช่องชีวิตเห็ด Channel ให้นำแน่ด้วยครับเด้อครับ FC อะลางสะออนนะครับถือว่าน้องเพิ่นมีน้ำใจนะครับคนทั้งสี่ครบเลยครับไปในกันใดบ่ทิมกันแน่ครับถือว่าหมาน
แม่นจ้ะ
ทั้งคู่นะครับได้เก็บได้เฮ็ดเนี่ยเต็มกระตา
พ้อกันโดยบังเอิญเนาะ
ทั้งสอง ครับ
โดยที่บ่ได้นัดหมายเลยมาเจอกัน
ครับโอเคครับไปพบกันใหม่มื้ออื่นครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมานๆจังซี
และแล้วก็ได้เก็บแล้วนะคะเห็ดแดงค่ะ
่ ครับ เฮ็ด